กะกล่าวสวัสดีพี่ๆป้าๆน้าอาเบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้าผู้ใดเข้ามารับชมช่องนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยกันสุขุสุคนเด้อจ้า มาจ้ามื้อนี้สิพามากินยำหอยนางรมเนาะจ้าละกัน ยอดผักกระถินเนาะจ้ะยอดผักกระถินอ่อนเนาะจ้ะแล้วก็มีขาดบ่ได้ signature ของเราต้นหอมค่ะมาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ ป๊าดหอยนางรมมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้อง กิโลหนึ่งนี่นี่ กินเบิดบูบูป๊าดมีแต่ตัวอวบสะอ่อนสะอ่อน หอมเจียว มาจ้าแซ่บๆนำกันค่ะอืม อืม บ่ได้กินโดนคักค่ะ แซ่บ อืม คุณน่ะ กรอบเนาะ อืม ยำสาหร่าย คำใหญ่ๆโดนแล้วจ้ะ อืม แซ่บ อืมคือเข้ากันแท้ กับยำสาหร่ายไหมคะเข้ากันเสย หอยนางรมตัวอวบๆ อืม หยุดจ้ามันเนี่ย เลยมีเวลามาเฮ็ดคลิป อืม กินเบิดนี่สิบ่คึกเด้อแต่ค่ะพี่น้อง <laughs> คึกคัก อืม หวานจ่วยๆ ทรงหน้าดำอีกแล้ว ไฟบ่ฮอด อืม เข้ากันอีหลีค่ะ ลองไปกินเบิ่งเด้อค่ะ หอยนางรมกับยำสาหร่ายแหม บ่คิดว่าสิเข้าก็เข้า อืม ขออนุญาตกินน้ำหน่อยเด้อค่ะ เผ็ด กินไปทั่วไปทีบเนาะเขาสิว่า กินโลดจ้ะกินแล้วมันแซ่บเนาะ <laughs> อืม ลืมเอาเม็ดกระถินมา ลืมเอาเม็ดกระถินมาพร้อมค่ะ ทรงสิอิ่มแล้วล่ะ มีแต่ตัวแง่ๆหลายก็ได้ แง่หายแง่ขาดไหมคะ อืม หวานจ่วยๆ โปะยำสาหร่ายลงไป เข้ากันคัก เข้ากันคักเข้ากันแน่ อืม มันเข้ากันอีหลีเด้อค่ะกับอันนี่แหม ยำหอยนางรมกับยำสาหร่ายเนี่ย มันแล้วแต่ผู้มัก อิ่ม ไปแล้วจ้ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเมย์นะคะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์นำเด้อจ้า ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ